ก่อนอื่นดึกๆอย่างนี้ คือเราโชคดีมากเลยเพราะว่าเราอยู่กับน้ำแล้วก็ลาวา เพราะว่าสะดวกมากในการไปที่เอ่อ Nether มาก เป็นอะไรที่สะดวกที่สุดนะฮะ เก็บใจไว้ให้ลึกๆ คงไม่เจอ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
เอาล่ะเก็บใจไว้
โอ้
เอ้ยนี่คุณทันเพลงนี้ด้วยเหรอ
ทันดิโอ้โหดูมันเป็นเพลงประกอบละครอะไรที่อ้ำแสดงกับชาคริต
สมัยก่อนอะ
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่เพลงเนี้ย เพลงเนี้ยของอ้ำสวรักษ์ไงอ้ำอะไรสวรักษ์อะแอมสวรักษ์เออ เฮ้ยคุณ แก่เหมือนกันเนี่ย <laughs> คงไม่เจอแล้วรักแล
เด็กกว่าคุณตั้งสองปี
คืนนี้คง
บอกผมแก่
ฮัลโหล
เด็กกว่าคุณสองปี
เฮ้ย น้องเอ็ม ฮัลโหล ฮัลโหล
ก่อนอื่นเลยต้องคราฟที่ขุดเหล็ก
ฮัลโหล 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 ฮัลโหล
เฮ้ยมันตีไม่ได้อ่ะ
ว้าฮ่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 า
เกียน
อ่า
เกียนนั่งยอง
French fries off
เข้าใจแล้วเกียร์นั่งยอง
อะไรวะ
เกียร์นั่งยอง
เคลียร์นั่งยอง คำผวนหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่
จะสื่อถึงอะไร
ก็ Minecraft เวลากดนั่งธรรมดากดอะไรล่ะ
Control
ไม่ของผมอ่ะ
กดชิป
เออ
แล้ว อ่า คุณต่อให้ได้นะเว้ย
เกียร์นั่งยองไง
เรียนนั่งยอง กองนั่งเยียน
ไม่ใช่ก็นั่งยองๆอ่ะนั่งยองปกติใน Minecraft ของทุกคนมันกดอะไร
กดชิป
เออเกียร์นั่งยอง
เออ เกียร์นั่งยอง <laughs> งง โอ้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 
ก็เกียร์นั่งยองอ่ะก็เวลานั่งยองๆกดอะไร
กดชิป
เออแล้วเกียร์นั่งยอง
ชิปนั่ง อะไรวะ
เกียร์ชิปไง
เกียร์ชิป
เออ
อ๋อ เกียร์นั่ง อ๋อ คุณรับไม่ได้ อ๋อ แนนซี่ตุกลึก
บ้าละ
ตัดไม้ตรงนี้ดูแบบเป็นอันตรายต่อคนรอบข้าง เฮ้ย นั่นไง มาแล้ว มันเกิดมาทันทีเลย เพราะมันรู้ว่ามีต้นไม้ต้นนี้ มุกคุณนี่เกรียนนั่งยอง อะไรเกรียนนั่งยอง เกรียนชิป กว่าจะเก็ตนี่หืมจดบันทึกก่อน มุกนี่หายาก
เออ
ในตัวผมมีเหล็กอยู่สิบเอ็ดอัน เลยมีกระดูก ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามครั้ง อืม
สามครั้งด้วยกัน
เดี๋ยวผมต้องไปหาเมล็ดอีกแล้ว เฮ้ย มันผ่านมาหลายคืนแล้วเรายังไม่ได้พูดภาษาอังกฤษเลยเนี่ย
ช่างมัน
เอา leave it อ่าช่างมัน leave it
มั่ว
or whatever ไม่ มันได้หลาย
ช่างมัน ช่างมันก็ต้องแบบ
มัน มึงอย่า อย่า รู้
โปเตโต้อะไรเนี่ย
ด่านว่าแล้ว potato weight is on calculate <laughs> จบเลยตรงมาก
ไทยแท้ ดูก็รู้เลยว่าไทยแท้
Thailand only
อะไรเนี่ย
ไม่เป็นไรฮะเราจะฝึกไปพร้อมๆกัน
เขาจะมาทำอะไรเนี่ย
เอานั่นลืมได้ไหม คุณมีความจำอัลไซเมอร์สิบวิ ต้องขออภัยด้วย ปึ๊บ เรียบร้อย เราปลูกได้โอเคมาก
ไปเราไปนี่กัน
ไปไหน ลงเหรอ โอเค
ลงลงลง
เดี๋ยวผมเอาอาหารก่อน
จึ๊ดจึมจึ๊ดจึ๊ดจึม
Gotta be, what be, what a boo, what a be, baby
ขอฝากเหล็กไว้หน่อยนะ
ฝากเด็ก เฮ้ย ที่นี่มัน
ฝากเหล็ก ฝากเหล็ก
อ๋อ ฝากเด็ก เฮ้ย โห คุณได้เท่ากับผมเลยเนี่ย แต่ผมอยู่ในตัว
เนี่ยผมมีสิบสี่อัน
เอาไปทำอะไร เอ้ย เออ ใช่ เดี๋ยวผมคราฟบ้างดีกว่า มันเป็นสิ่งของสำคัญมาก ถ้าเราไม่มีมันเราก็
อันตรายไหมเนี่ย เอา โอ้โห ลาวา ปิดไว้ ปิดไว้
อย่าปิด อย่าปิดไอ้นี่นะ ไม่งั้นเราไป Nether ไม่ได้นะ
ไปได้
ตึ๊ดตึมตึ๊บ ผมจะเก็บ iron ไว้ก่อนนะฮะ ใช้ในสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้
อันตรายมากเลยลาวาอยู่ใกล้บ้าน
You can only sleep at night ไปเร็ว เฮ้ย กระดูก I have a กระดูก that I can plant my growing up trees. ผมมีกระดูกแล้วผมจะได้ปลูกต้นไม้เยอะๆ
เราไปรวมทำ
เวลาผมพูดภาษาอังกฤษอะไรผมต้องแปลให้คุณผู้ชมใช่ไหมฮะเนี่ย โอเค มาไม่โตด้วย จบเลย เอาไปยังฮะเอ็ม
ทำหนึ่ง
กูอย่าบอกนะ อืม มัน <laughs> อ่าเอาให้จบ เอาให้จบมา ไม่งั้นมันจะได้เป็นสัญลักษณ์ระหว่างพวกเรา คนเขาจะได้รู้ รา ราไว้ มันเป็นเหมือนตัว Y มันต้องตัดตรงนี้ออก เออ ตรงนี้ แล้วก็ตัดด้านล่างออก เออ อ่ะ ต่อเลย จะให้รู้ว่าตรงนี้มีลาวา แต่มาชงกัตเตเกรัตตะกะโตกะเต เอ้ยมันพอตอนกลางคืนแล้วมันต้องมีสปอตไลท์อยู่ด้านหลัง อืมมันจะได้ออกมาแล้วสวยงาม เห็นไหมฮะ
นี่สปอร์ตเลย
ผ่านไปได้ประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็เริ่มพัฒนาหมู่บ้านเราแล้วฮะ สักพักอาจจะมีเอ็น
หน่อยท็อตจะมีวันดับ
มาเออมันมีทีมีทีนี่คือเอ้ยตกอู้อู้อู้รูนี้ยังไม่ปิดแหม่เกือบแล้วอ่ะ เหมือนเหมือน โอเคฮะพอแล้วฮะกลับไป อาดาบีอาดาบูอาดาบีอาดาบู ได้เวลาลงถ้ำอีกแล้ว ต้อง save map ก่อนฮะ
มันชนหัวเนี่ย
โอเคผม save map เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจบค้นหาถ้ำเรียบร้อยแล้วก็ พักนะฮะ ทำอย่างอื่นบ้างนะครับ
พักไปทีมฟอร์เทสนะ
ครับผมพักไปทีมฟอร์เทสแล้ว แล้วกลับมากลับแล้วแล้วพรุ่งนี้กลับมาถ่ายใหม่มันจะได้อารมณ์ต่อเนื่อง ถ้าเกิดว่าเอ้ยเราถ่ายตลอดต่อเนื่องเนี่ยมันจะไม่มีอารมณ์ให้เราถ่าย มันจะเป็นแบบนี้นะฮะเฮ้ยทาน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  ดิกกี้ดิกกี้โฮดิกกี้ดิกกี้โฮ ขออภัยด้วยเพราะว่า Freddy Fire is off you can't hurt me anymore
เกียน
Ha I know your plan
เกียนนั่งยอง
เรียนชิฟ เรียนชิฟออโต้
<laughs>
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเพื่อให้แน่ใจ อ้าวคุณไปไหนเนี่ย
อะไรนะ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ็ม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 
ไหล
Enderman เอ็ม
ไหนไม่เห็นเลย
behind you here here
บวกดิกลัวอะไรอะ ผมไม่เกี่ยวมันไม่ได้เล็งผม
คุณจะบอกว่ามันเล็งผมอยู่ใช่ไหมเฮ้ยนะ
ถูก โอ้โหข้างล่าง
อะไรวะ
แมลงมุมสองตัวนี่
แมงมุม มันไปแล้ว โอ้มันจ้องตาผมอยู่อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ ผมเตรียมเตรียม
มีโชเวลวะ
เตรียมเตรียมไม้มาอย่างดีเพื่อที่จะทำทอชนะฮะ
อยากได้โชเวล
อ้าวคุณไม่ได้ขุดเหรอ เฮ้ยเอ็มคุณคุณวางหินตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
คุณวางหินตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย
วางวางวาง
อ๋อผมตกใจนึกว่า ถ้าไม่ได้วางมันก็จะเป็นดันเจียน
ถ้าไม่วางผมออกเกมอ่ะจริง
เราอย่าสิ Herobrine มันไม่มีจริงหรอก
ๆเหมือนแกรี่มอสอ่ะโอ้โหคุณตายทีผมออกเกม
อันนั้นมันอันนั้นมัน activate โหมดต่อไงถ้าเกิดบอกว่า มันมันก็มีผีอยู่อ่ะ มันก็มีอยู่วันยังค่ำอ่ะ
โอ้
เฮ้ย creeper ว่ะ
นึกถึงตัวที่วิ่งไล่คุณแล้วผมไปกดสวิตช์แล้วออกเกมนั่นก็ ก็นะ ก็ระทึกอยู่ไม่หาย เฮ้ย
นักวิ่งสามร้อยเมตรโอเค
ผ่าน
ท่านท่านท่าน เจอถ่านด้วยแหละ
โอ้ยขุดหาแล้วเสียวมากเลย
เสียวหลังใช่ไหม
นึกถึงคลิปวิดีโอหนึ่งอะ
ทำไม
ที่มีฝรั่งมันขุดถ่านอยู่อะแล้ว มันขุดไปขุดมาหันไปเจอ Herobrine ยืนจ้องหน้าอยู่
มันออกเกมหรือเปล่าตอนนั้นถ้าจะไม่ผิดมัน
ออกเลยอะมันร้องกรี๊ดแล้วออกเกมเลย
มันก็แกล้งได้เรื่องจริงหาน้อยหายากมันจะบอกว่าเอ้ยมันจะถ่ายตอนที่ไปขุดตลอดก็ไม่ได้แปลกใช่ป่ะมันถ้ามันแบบว่าเหมือนเราเงี้ยเราถ่ายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเราไปเจอเงี้ยมันก็ถือว่าฟลุก แต่นั้นมันจงใจแบบว่าแบบว่าเอ้ยมันถ่ายเฉพาะช่วงที่ลงไปขุด
มันไม่เคยมีคลิปแบบคนเจอจริงๆเลยนะ
มันก็ไม่มีไงเพราะฉะนั้นมันมีแค่ mod ที่จะพิสูจน์มันก็มีแต่ mod ชักนอริสกับ
ไปลงมอดอยู่ลงมอดแล้วเสกมาร้อยกว่าตัวอย่างเงี้ยแล้วไล่ฆ่า
มันไล่ฆ่า
ไม่ไล่ไล่ฆ่ามันนั่นแหละไล่ฆ่า Herobrine
เพื่อ
ขนาดไหน
เอาละฮะตอนนี้เราจะงงกับว่า which way that we want to go so I have to kill spider จะพูดว่า spy
ไปไปรีบๆไปหาเหล็กไป
แป๊บนึงแป๊บนึงผมบวกกับ creeper ก่อน มันจะระเบิดแล้วแต่มันก็เก็บระเบิดได้คุณต้องจัดการ creeper ให้ผมเพราะว่ามันมันเล็งผม โอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยทำไมไม่เห็นระเบิดเลย
ระเบิดแล้ว
นิดเดียวเอง
ผมกระเด็นเลยเมื่อกี้
เหรอ
เฮ้ยดูข้างล่างดิ
โอ้ no
อ่าระวังแมงมุม
รู้สึกว่ามันเล็งคุณอยู่อะ มันเล็งคุณอยู่ เอ็ม เอ็ม เอ็ม
ปัง
โอ้แมงมุมแมงมุมแมงมุมโดนกลบโดนกลบ กบหรือกลบกบกลบ
จะเอา shovel
Shovel หรือ gravel
shovel จะเอา shovel มาขุด
เอา
gravel
เอ๊ะ เอา shovel ผมก็ไม่ได้ craft มันด้วยสิ เกรู้สึกว่าผม spend torch so too many torch that I spend on it ผมได้เอา torch
ไปไหนอะสุดแล้วเหรอ
ทางไหนต่อที่เรายังไม่ได้ไปอ่ะ ทางนี้ไง
สามสิบสี่อัน
เอ็มไปยังทางนี้เอ็ม
ยัง
แล้วแล้ว torch มันติดได้ไงอ๋อนี่ผมไปแล้ว
เอาเหรอ
จะเอาจะเอา gravel เหรอ
ใช
โอ่เคงั้นก็เสี่ยงเอาเอาติดตัวไว้สักอันหนึ่งเอาไปไป
ไปที่อื่นปะ
ตรงไหนอะ
นี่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 ทางนี้เลย